โอ้โหสำหรับผมนะครับ first impression สำคัญครับ คือการเข้าไปในห้องเรียนนักเรียนต้องประทับใจตั้งแต่แรกเลยครับ ก็คือกระบวนการสร้างห้องเรียนให้มีความสุขครับ ดังนั้นคุณครูครับต้องมีหน้าที่ในการออกแบบการเรียนการสอน ให้เด็กเขาได้เข้าใจว่าคุณครูจะสอนยังไง ให้เด็กเขามีความสุข แล้วก็ประทับใจตั้งแต่แรกเริ่มที่เราเข้าไปในห้องเรียนเลยครับ
ผมก็จะเริ่มต้นด้วยหนึ่งเลยครับมาถึงก็ต้องทำให้เขาตื่นเต้นก่อนครับบางทีถ้าสมมติว่าผมสอนร้องเพลง ผมก็จะเอาเนื้อเพลงมาแปลงเพื่อให้เฮ้ยครูทำได้ยังไงเฮ้ยอะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆ การสร้างห้องเรียนให้มีความสุขนี้สไตล์ของครูวูดดี้ก็จะเป็นในลักษณะการใช้เกมหรือเพลงเข้ามาช่วยในการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย
ทำเล่นให้เป็นงานครับถ้าเราทำเล่นเมื่อไหร่แล้วมันกลายเป็นงานมันก็จะมีความสุขจดจำได้ตลอดครับถ้าเด็กเนี่ยเขาได้เล่นเขาจะจำง่ายกว่าถ้าเด็กได้ฟังเพื่อนเล่าสนุกสนุกอะไรเงี้ยเขาจะจำไปเล่าต่อได้แต่ถ้ามุดว่าเราสอนที่มีความรู้โดยตรงอะไรเงี้ยเด็กจะจำไปต่อไม่ได้ครับจากวันที่เขาเจอเธอซีดีและพัดลม นิดนิดหน่อยๆวันนี้ครับเราก็จะมาเรียนเรื่องครูก็จะให้นักเรียนนะครับนำเสนอในบทเพลงที่ตนเองสนใจแต่คราวนี้เป็นในรูปแบบของกลุ่มครูก็จะให้จับกลุ่มนะครับเดี๋ยวครูแจกใบงาน
อยากอธิษฐานให้แม่มารีนั้นคอยปกป้องบ้านเรา มีครูน่ารักที่คอยอบรมสั่งสอนพวกเรา กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกเพื่อน จะทำอะไรก็อยากให้เพื่อน
เป็นกระบวนการที่พ่อพันธุ์ปัญญาให้อะครับถามคือสอนสะท้อนคิดคือเรียนเขียนคือคิดและนอกจากนั้นเราเพิ่มในการสื่อสารในขั้นตอนสุดท้ายกับนักเรียนครับถามคือสอนให้เด็กทุกคนนะครับได้ตั้งคำถามอย่างน้อยคนละหนึ่งคำถามเด็กหลังห้องสุดเลยก็ต้องตั้งคำถามจริงๆถามคือสอนเนี่ยสำคัญนะครับสำหรับตัวครูดี้มองเพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้ถามดังนั้นการที่ครูเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้ถามหรือแม้กระทั่งคุณครูถามโดยที่เราไม่เจาะจงให้เขาตอบในลักษณะผิดถูกก็ได้หรือจะเป็นในลักษณะคำถามเปิดกว้างก็ได้เราจะให้เด็กทุกคนแม้กระทั่งที่อยู่หลังห้องก็ได้มีบทบาทนะครับในการถามและที่สำคัญสะท้อนคิดเราจะให้เด็กทำงานเป็นกลุ่มตอบโจทย์ศตวรรษที่ 21 ด้วยการทำงานเดี่ยวบางทีมันไม่ได้ช่วยให้เด็กได้พูดคุยกันนะครับดังนั้นการทำงานเป็นทีมหรือเป็นกลุ่ม หรือคู่ก็ดีครับ มันยังช่วยให้เด็กได้พูดคุยสื่อสารกันบ้าง
ผมใช้เป็น NRV Brighter Brain ครับสอนให้เล่นครับเล่นแต่มีความรู้ครับสอนให้สนุกครับก็ยกตัวอย่างมาเสร็จไหมครับก็สอนเขาเสร็จแล้วก็ให้เขานำเสนอให้เพื่อนได้ฟังมีท่าประกอบสอดแทรกอะไรเข้าไปแบบนี้ครับเขาก็จะจำในเรื่องเพลงที่เราชอบนะเป็นอย่างนี้แนวเพลงอะไรแบบนี้นะครับ นำเสนอให้เพื่อนฟังทุกคาบครับทุกชั่วโมงที่เรียนก็จะมีการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้กันครับกลุ่มนี้มีผู้นำที่ดีแบบไหนกลุ่มนี้มีผู้ตามที่ดีแบบไหน นั่นแหละครับ
ถ้าหลักการสอนวรรณคดี แน่นอนผมจะไม่แปลให้นักเรียนเหมือนกับคุณครูหลาย ๆ ท่านนะครับ อันนี้ขออ้างหน่อยนึง เพราะว่าผมผ่านการเรียนการสอนรูปแบบนั้นมา คือการแปลกรทุกบททุกหน้ามันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อ แต่ถ้าไม่แปลเลยก็ไม่ได้ แต่เราจะอาศัยให้เด็กเนี่ยรวมกลุ่ม แล้วเราก็จะแจกพจนานุกรมไปเลยครับ ให้เขารับผิดชอบ มอบหมายไปเลย และหลังจากนั้นก็ให้เขาสร้างเป็นพล็อตเรื่องหรือไดอะล็อกเพื่อทำเป็นละครสั้น ๆ ครับ ในตอนที่เขาได้รับ
วิชาดนตรีศิลปะเนี่ยเป็นวิชาที่มันเปิดกว้างมากๆเลยครับเราไม่จำเป็นจะต้องสอนแค่ดนตรีกับศิลปะในคาบอย่างเดียวก็ได้ครับมีการสอดแทรกคุณธรรมเข้าไปสอดแทรกวิชาอื่นเอามาบูรณาการกันได้อีกเยอะแยะครับ